สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ มาเอากำพี่น้อง มาเอากำอยู่ห้วยครับผม ลงไว้หลายมือแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ มานํกันสองคนครับผม กับทีมงานสองคนมื้อนี้ อากาศยามเช้าครับพี่น้องตรงไงตรงหน้าบ้านเฮา เอาดางกัดเอาพี่น้อง เอาดางกัดสองข้างแล้วก็ ไปไล่มาข้าวหนึงแล้วก็ เหือว่านครับพี่น้อง มาลุ้นมาติดตามกันครับผมมานบ่จะได้ไปอยู่ไปกินบ่พี่น้อง สารบ้านเฮาหาอยู่หากินหาแรงครับผม ไปพี่น้องไปลุ้นไปชมไปติดตามกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง นี่มาเอา มาเอาเหาะมาเอากำครับพี่น้อง ขึ้นด้านหลังครับผม กับบรรยากาศครึมๆครับผม มาลุ้นมาติดตามกันพี่น้อง มานบ่พอได้ไปอยู่ไปกินบ่ครับผม สารบ้านเฮาหนาแรงครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม กันดางก่อนพี่น้อง กันดางไอ้ ฟังนี่แล้วก็สิไปไล่มาแต่ทางคุณครับผม มาสองคนครับมื้อนี้ มื้อนั้นเอาคนเดียวครับเมีย มื้อนี้มาสองคนครับพี่น้อง ทำเวลาครับผม หาอยู่หากินบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มาลุ้นมาติดตามกันครับผม เดี๋ยวใส่นี่ก่อนพี่น้อง กัดจ้าก่อนพี่น้องกัดด่างก่อนครับผม เก็บพี่น้องครับ กัดดังก่อนครับผม ไปมันหลุดน้ำกันครับพี่น้อง กลาง กัดดังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สองฟังครับพี่น้อง กัดหน้ากัดหลังแล้วก็ เป็นไรมากครับผมกำลังไหลมาอยู่ครับพี่น้อง ทีมงานกำลังไหลมาครับผม ไหลแล้วก็เสียวดังกันเลยครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับผมหาอยู่หากิน หวยธรรมศาสตร์พี่น้อง น้ำกำลังสีแห้งครับผม อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องเอาเหยาะเอากำลงกันครับผม ไหลมาแล้วก็สิเอาดางปิดหมองนี้พี่น้อง เอาดางกันปิดเลยครับ งานกำลังไหลมาครับผม มาลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้องสิมานบ่ จะได้ไปอยู่ไปกินบ่ครับผม มาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับพี่น้อง เราสิปิดดางก่อนครับพี่น้อง ไหลมาแล้วได้ปิดดาง ก็ได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง สารบ้านเฮาครับผม
น้ำพอดีเลยว่ะ
ไปพี่น้องเรียบร้อยครับ ไล่เสร็จเรียบร้อยกัดเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สองขางครับผม กำลังเอาไม้ขึ้นครับพี่น้อง เอาไม้ เอาเหาะเอากำขึ้นครับผมแล้วก็สิว่านน้ำกันครับ มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมานบ่ จะได้ไปอยู่ไปกินบ่ครับผม สารบ้านเฮาพี่น้อง มาเฮ็ดไว้หลายมือแล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องมีเวลามาเอาครับมื้อนี้ มาลุ้นมาติดตามกันครับผมสิมานบ่จะได้ไปป่นไปเจียวบ่ สารบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ไปขออนุญาตเอาไม้ขึ้นก่อนครับผม เอาไม้เอากำขึ้นกันครับค่อยมาลุ้นน้ำกันมาว่านน้ำกันครับพี่น้อง ค่อยมาติดตามกันครับมาลุ้นน้ำกัน ขออนุญาตเอาไม้ขึ้นก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตเอาไม้ขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง มันแล้วตัวนึง นี่ขึ้นมากับมันแล้วพี่น้อง กบกบ กบหน้าครับผม ก็ เป็นนั้นว่า เอาไม้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วก็รอวานมาลุ้นน้ำกันครับผม มานบ่พี่น้อง แล้วเศร้าเมียจะเข้ากันครับผม เศร้าเมียสูบยาจะ ม้วนก่อน ไปสีนั่นครับผม มานแล้วกบตัวหนึ่งพี่น้องไล่ตีนจามา กบมาตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวซ้อมมีงานกันพี่น้องไปมาลุ้นน้ำกันครับผม ติดตามบ้านแหน้ำกันครับ ซ้อมเมียเสร็จเรียบร้อยครับผม มา บ้านแหลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง การบ้านเฮาหาอยู่หากินครับผม ก็ได้ไปอยู่ไปกินบ่พี่น้องคุณไปเกี่ยวบ่ การบ้านเฮา บ้านกลางก่อนนะไปกลางก่อนนะ
โอ้ย เออ ปลาตะเพียนพี่น้อง กำลังสวยงาม
งามพี่น้อง ลุก ลุกหวยครับผมเลี้ยงห้วย แต่ว่าโอ้น้ำมือเลียดแตกเลยพี่น้อง ผมงามอยู่เลี้ยงห้วย สิบแม่นี่ สามที่ตัวนี่ก็ลาบแล้วพี่น้อง มันแล้วมันแล้วพี่น้อง อย่าปวดเด้อ โอ้น้ำมือเลียดแตกเลยพี่น้อง แต่ว่าคุ้มมัน
ปลาดุกไหน ทอดกินกับข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเด้อ แจ่วส้มส้มจักหน่อยนี่เว้ย ปลาตัวนี้ไว้หลายๆปีมันใหญ่กว่าปลาสลิดนี่
นี่เหรอ จะมีหัวหันขอยค้างไว้ในวง
มันมีปูนเสือบ่ได้แผลตกหลอดเลย ไปใส่
มันก็พออยู่ตกใจหมด
ผมเคยกันแหละมันดิ่งไปอยู่
นี่มันตัวหนึ่ง
สาอยู่ บ้านอยู่โคราชมันเต็มสางอยู่สางสาไป
เพิ่นให้ปู่จั่วเพชรบ่ได้อีพ่อบ่ได้เฮ็ด
ไปบ่ ฮะ
เพิ่นให้ผู้ไทยปู่จั่วเพชรเราบ่ได้เฮ็ด
โอ้คือเราบ่ได้เฮ็ดมันน่า
ไปจำไว้
เราจำ
อืม
จำใช่
จำคือจำคือ เป็นยังน้อยก็ไม่อีกนะ
โอ้
จำสองเสียนแล้วก็
เราไปเฮ็ดอยู่
ขึ้นมาแล้ว
หลวงพ่อโทรมาโทรไปติดสาย ให้เงินให้บัตร เอ ที เอ็ม มากดเหลือเงินอยู่สามร้อยซื้อเหล้าไปให้ขวดใหญ่ บัตรอยู่นำข่อย ชวนข่อยไปยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามื้อนี้เขาสมทบทอดกฐินนับเงินบ่เขาชวนไปอยู่ หักเหล้ากินเหล้าเว้ย ข่อยก็เลยว่าอยากนี่ แต่เขาเฮ็ดเมรุอีหลีสมทบเฮ็ดเมรุสร้างเมรุ เมรุมันแตกมันร้าวไปมื้อนั้นเห็น หางมันสาด อ่า ปวดหัวสามเหลี่ยม
นี่หลายตัว เห็นเลยประตู
บ่เห็นเลย อืม ปลาเบิดปลาเบิดเต็มเป็นปลาบ่หลาย หายาก
เตรียมตำมือเฮ็ดเลย หมานแต่แนวเดียวพี่น้อง ขี้เด็ด ท่านได้เห็นปลาคอยตัวอยู่ หมานไปขี้เด็ด นี่มันไว้ สลิดนี่พี่น้อง
มันตัวน้อยบ่คือจั่ง
มันจะไปที่เหลือแล้วพี่น้อง ที่เด็ด เชียดไอ้นั่นพี่น้อง เขียดปักจิกครับผม เขียดปักจิก หายากแล้วสมุยพี่น้องหาเบิ่งยากแล้วครับผม ไม่พี่พี่น้องเบิ่งครับเขียดปักจิก สมุยนี่หาเบิ่งยากครับพี่น้องเขียดปักจิก เขียดปักจิก เขียดปักจิกเขียดปักจิก คุ้มมาปลาดุกตัวนี้ก่อน ลงเสียบได้แล้วพี่น้อง เอาไปเอามือหนาครับผม มื้อนี้ครับ พ่อได้อยู่ได้กินแล้วครับ มันอยู่ครับผม พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ผลงานนำกันครับผม ก็ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ปลาสลิดปลาคอกบปลาตะเพียนปลาคอปลาดุกพี่น้อง ถือว่า แล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่ครับผม อีสานหนาเลี้ยงหากินน้ำหวยพี่น้องกัดดาง ว่านเหีย เอาเหยาะเอากำหนาเลี้ยงพี่น้อง ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมหมานอยู่ครับ พ่อแล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่พี่น้องหมานอยู่ครับไปเข้าบ้านไปเบิ่งอยู่บ้านนั่นอีกทีนึงพี่น้อง พ่อได้อยู่ได้กินครับผม สารบ้านเฮาพี่น้อง บ่ทันได้แห้งไปได้ครับมาได้อีกเอาได้อีกสองสามเทียอยู่พี่น้อง เอาไปมาลุ้นน้ำกันไหมครับผม ไปเข้าบ้านครับผมหมานอยู่พี่น้องปลาบ้านเฮียมากครับผมพอได้อยู่ได้กินครับผม กับกบตัวหนึ่งตัวได้หักขาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม แล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่พี่น้อง